ตอนนี้หลังจากที่ผู้เรียนนะครับได้ศึกษาเรียนต่างๆนานามาแล้วนะครับ ตามถนนการจอดต่างๆมาแล้วออกถนนใหญ่ก็ตอนนี้ก็อยู่บนถนนใหญ่นะครับ กำลังจะกลับบ้านตัวเองนะครับ ซึ่งเป็น เขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองวะหรืออำเภอไอ้นี่
อำเภอธวัชบุรี
อ๋อขึ้นธวัชบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นแยกอาจสามารถ ใช้วงเลี้ยวตามคันข้างหน้าไปนะครับถ้าเป็นไปได้คือเข้าซ้ายไปเลย ตอนที่เลี้ยวเนี่ยเก็บซ้ายได้เลย เร่งคันเร่งสูงด้วยมั่นใจตัวเองถนนใหญ่ เร่งขึ้นตั้งให้ตรง โอเค มั่นใจตัวเองเร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ดูระยะห่างด้วยถ้ารถด้านซ้ายมันช้าเราก็ดูด้านขวาเราจะเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วแต่เรา ให้เราตัดสินใจ แต่ว่ามันเป็นถนนสวนเลน เดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปบ้านนะครับซึ่งเป็นครั้งแรก ในรอบจักปีก่อนนี่1 ปีมันวะ <laughs> 1 ปีที่เคยจับรถมาก่อนแล้วก็ พลาดไปนะครับแล้วก็ไม่กล้าจับอีกเลยนะครับก็วันนี้เป็นวันแรก แล้วก็จะกลับ ไปที่บ้านนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับโดยการขับก็เป็นผู้เรียนขับเองเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมย้ำเลยนะครับว่าถ้ายังไม่มีพื้นฐานที่ดีพอนะครับอย่าเพิ่งออกถนนใหญ่
ส้นป่ายอยู่นี่นะ
นะครับ อ๋อ
ต้องเขาปั๊ม
ไปบอกทางเก่าทางออกเนี่ย
ไปบอกทางไปโรบินสัน
อ๋อ
เราแจ้งอะไรบ้างคะ
ได้ครับถ้าอย่าเฝ้ามันเป็นเส้นทึบทั้งสองแถบ
นี่เขตชุมชน
ถ้า ให้สัญญาณไฟไว้ก่อนจะมีใครหรือไม่มีให้ไฟไว้ก่อน ถ้ามั่นใจว่าหน้าว่างขวาปลอดภัยเราก็เร่งส่งคันเร่ง อันนี้เป็นการจะแซงครั้งแรกนะครับ จะแซงรถคันด้านหน้าครั้งแรก
สามล้อมา
สามล้อแซงก่อนบ่
สามล้ออยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
ยังไม่มา
เลนสวน
ค่ะ
เราก็อยู่ของเราไปก่อนข้างหลังก็จะจอดจะแซงนะครับเพราะฉะนั้นให้มีสติในการไปได้ถึงเราจะไปไม่ได้แต่คันข้างหลังดันไปได้ก่อนก็เรื่องของเขาเด้อ <laughs> เราจะไปไหมถ้าเราจะไปเราไม่ไปก็อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปเรื่อย
ไม่ไป ไอ้คันนั้นเลย
ๆดีครับ
ไม่ไป
เราต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะครับบนถนนทางหลัก ควบคุมระยะห่าง แล้วที่สำคัญเรื่องของการเก่งนะครับทุกอย่างต้องปรับตัวเองด้วยระวังรถข้างหน้าให้ดีใช้เบรกพอประมาณ แซงได้ไหมถ้าแซงได้เร่งคันเร่งส่งเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับมั่นใจตัวเอง
มีสะพานนะคะ
ไม่เป็นไรมันเอาไม่ทันแล้ว
โก
ไม่เป็นไรค่อยว่ากัน แซงได้แต่ว่าเป็นแซงช่วงที่เข้าคอสะพานแต่ว่าก็จำเป็นนะครับเพราะว่ารถข้างหน้าเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นการหลบนะครับไม่ถือว่าเป็นการแซงมากนะครับ เป็นการวิธีหนึ่งที่จะต้องหลบเอาตัวรอดนะครับ อย่าดูข้างหลังมากนะครับเราแค่สังเกตผ่านๆไป แล้วก็ระวังอย่าหักพวงมาลัยหนีไปไหนเวลาเจอเหตุการณ์อะไรที่เป็นรถสวนหรืออะไร ถ้าดูแล้วนะครับชอบการสอนสไตล์ครูต้านะครับก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับที่ 0883350072 นะครับใครที่มีธุรกิจอะไรก็เดี๋ยวจะบอกจะโฆษณาให้ไปด้วยในตัวนะครับ พร้อมกับการถ่ายรูปถ่ายที่เป็นภาพนิ่งไปด้วยนะครับ ช่วยกันทุกทางนะครับ <laughs> โทรหาทันทีเลยเฮีย คุณครูดิ <laughs> เราเป็นคนตรงเลย บ้านน้องเต่า มันมีทางเขาทางอย่างเนาะกว้างๆอยู่มั้ง
บ่ค่อยกว้างปานใดค่ะ
โอเคจัดไปถึงที่ครับ มาหอดทีแล้วก็จัดไปมองได้มันของ <laughs> มองได้มันของใจมันเป็นสงสัยยังไงกันเอาเลยลุยเลย เป็นไดครับส่งมั่นใจขึ้นว่าบ่นี่เป็นแต่คิดว่าจะไปได้บ่
จะไปได้อยู่ค่ะ
เป็นตัวบ่มีปัญหา นะครับเพียงแค่ว่าต้องขับเด้เลื่อนไปแล้วต้องขับต้องมั่นใจเจ้าของ
ค่ะ
เหมือนว่าถิ่มกุญแจให้เราทำใจอีกรอบ ไปแล้วบาดนี้เฮาถิ่มกุญแจให้แล้วไปอาดลาด